เรามาลองเซตของ Ranger นะครับใส่กับอาชีพของ Shadow Chaser นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะสามารถจบเบอร์ได้หรือเปล่านะครับ อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะอยู่กับช่องตั้มหนองเก้าเช่นเคยนะครับวันนี้เอาตัวของ Shadow Chaser นะครับมาลง Central Lab นะครับก็ แน่นอนครับก็เจอกับตัวที่มันไม่อยากจะเจอสักเท่าไหร่ฮะก็เจอแต่ Beelzebub นะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับวันนี้ลงตอนเช้านะครับ แต่คลิปนี้ออกไปเนี่ยตั้มหนองเก้าต้องบอกว่ายังไม่ได้ stream นะอันนี้คือแอบเอามาลงนะครับผมนะก็ เป็นการได้ test ระบบในตัวของตัวเองไปด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้ครับเราไม่สามารถจบเบอร์ได้นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่า เวลาค่อนข้างที่จะฉิวเฉียดบางทีก็จบได้นะก็เหลือห้านาทีสิบนาทีก่อนเวลาจะหมดนะฮะแล้วล่าสุดนะฮะที่ stream ไปก็ไม่สามารถจบเบอร์ได้นะครับเวลาหมดก่อนนะครับก็ทำให้เราไม่สามารถฆ่า Beelzebub ในเซนตัมเซนตัมแดดได้นะครับวันนี้นะฮะเรามีของดีนะในในในการ off หิน Ranger ใช้กับอาชีพของ Ranger นะเราเอามา ใช้ของใช้กับอาชีพของ Shadow นะครับผมนะก็ มีของดีก็เอามายืมใช้กันนะฮะอยู่ในไออยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า ตัว Shadow Chaser นะครับ ใส่คอร์สนะฮะของ Ranger นะครับสีสวนนะทำให้ Arrow Storm ได้แรงขึ้นนะครับผมนะ แล้วตัวของ Shadow เนี่ยก็ใช้ skill ของ Arrow Storm อยู่แล้วนะในการ Copy มาแล้วก็ในการทำ damage นะครับผมนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้นี่ใครที่ติดตามตั้งของเก้าเนี่ยจะรู้นะครับว่าตัวนี้เนี่ย damage ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแรงนะครับผมนะก่อนหน้านี้ damage Beelzebub เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับเมื่อใส่เซตของนะฮะ Ranger เข้าไปนะครับ ก็ทำให้ damage ขึ้นมาจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับก็จะเห็นนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเออตัวลูกมันนะครับผมเดี๋ยวดูดาเดี๋ยวดู damage กับตัวแม่มันอย่างเดียวนะครับ เออเดี๋ยวจะมีบางจังหวะที่เห็น damage แบบชัดๆนะก็เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า damage ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับ Arrow Arrow Storm นะฮะ ก็ดีนะครับเป็น ข้อดีทำให้เรา จบ Beelzebub ได้ไวขึ้นนะอาจจะ เอ่อแต่ก่อนเนี่ยเหลือห้านาทีสิบนาทีใช่ไหมอาจจะเพิ่มขึ้นมาประมาณเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับผม ก็สำหรับใครที่นะไม่รีบหรือว่า หรือว่าอะไรก็ตามนะ ก็แนะนำว่า ถ้าอยู่ใน ไอ ดี ของ Ranger อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาคอร์สของ Ranger เนี่ยมาใส่ได้นะครับ ถ้าเกิด เล่นแบบผมแต่น้อยคนเขาก็จะมีเซตของประจำตัวนะฮะหรือว่ามีของดีๆกว่านี้ก็สามารถเอามาใส่แล้วก็เอามาลงเซนเซนดัมลัดได้นะครับผม เออ คือทีเนี้ยเราก็จะทำการยิงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ คือตรงเนี้ยก็เราก็จะค่อยๆยิงไปนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Beelzebub เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ เวลามันใกล้เวลามันจะใกล้ตายนะ มันจะ ทำอิมโมจินะบนหัวมันนะครับ เออนะ ถ้าเกิดมันทำเมื่อไหร่เนี่ยให้เรารู้ไว้เลยว่า มันใกล้จะตายแล้วนะฮะ เรื่องนะ เรื่อง step ของเทคนิคในการฆ่านะฮะ บอสหรือว่าอะไรเงี้ย Shadow ก็ค่อนข้างมี skill Fence Bomb ในการหลบหลีกได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ในการจบฟาเรมิช็อปได้เหมือนกันนะฮะ ก็ว่างๆก็เดี๋ยวจะขึ้นไปจบวาจบอะไรเลยก็ได้นะครับ อ่ะนี่ถ้าเกิดเราดู damage ครับนี่ครับขึ้นไป สี่หมื่นห้าพัน นี่ขึ้นมาเยอะมากนะฮะขึ้นมาประมาณ สองหมื่น กว่านะ ถ้าก่อนหน้านี้ใครไล่ดู stream ของตั้มของเก้าเนี่ยเจอ Beelzebub เนี่ย Shadow ค่อนข้างที่จะจบได้ค่อนข้างที่จะยากนะฮะแล้วก็ลำบากนะ โดยส่วนตัวแล้วด้วยของในตัวของ Shadow ด้วยครับที่ยังไม่แบบ full ถึงขั้นแบบสามารถจบมอนได้ไวขนาดนั้นนะฮะแล้วก็เรื่องของ status นะฮะที่ไม่ได้อัพ AGI เลยนะ เพราะว่า ตัวนี้จะไปทางเน้นสาย guild war นะครับ ก็ถือว่าค่อยๆยิงไปอย่างนี้ก็ถือว่ายังตอบยังตอบโจทย์ของการเล่น Shadow ในการลงดันล่าบอสอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะลองเอาเทคนิคตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่เล่น Shadow นะครับ ก็เอาลองเอาเทคนิคไปใช้ดูได้นะครับ เออ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะในการมีเซต Ranger นะอยู่ใน ไอ ดี หลักของเรานะเราก็สามารถเอามาใช้ได้กับอาชีพของ Shadow นะฮะ ส่วนเราถ้าเกิดฆ่า Beelzebub ได้นะในดันเซนเซนตันแลดนะครับดันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีโอกาส drop การ์ดบอสอีกเหมือนกันนะการ์ดบอส Beelzebub นี่ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับเออ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้เนี่ยมันก็จะเขาเรียกอะไรปิดจุดบอดของเราออกไปให้หมดเลยว่า ไอตัว Ranger ของเราเนี่ยมันสามารถจบเบอร์ได้อยู่แล้วแหละนะอันนั้นคือเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละแต่คือ ตัวไหนที่แบบมันจบเบอร์ไม่ได้หรือว่าจบเบอร์ยากอย่างเงี้ยครับก็หาวิธีนะหาวิธีเอานะ รอบนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนิดนึงนะครับในการออฟหิน Ranger นะใครยังไม่ดูคลิปนะครับก็สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับผมนะก็โดนไปเม็ดหนึ่งแล้วก็ออฟติดเม็ดหนึ่งนะครับผมนะก็เท่ากับ เท่าทุนนะอาจจะกำไรนิดหน่อย สองสามร้อย นะแต่ก็ ถือว่ายังคุ้มอยู่นะในการออฟหินนะ Ranger กับปีกนะฮะเดี๋ยวประมาณท้ายคลิปเดี๋ยวตามของเก้าเดี๋ยวจะเปิดนะฮะ เออนะของสวมใส่แล้วก็ คอร์ส Ranger นะครับ ให้ดูกันนะครับก็ เป็นปกติเลยนะนี่ครับถ้าเกิดทำสัญลักษณ์อย่างเงี้ยให้เรารู้ไว้เลยว่า มันใกล้จะตายแล้วนะฮะเห็นปะเมื่อกี้มันจะทำอิมจิบนหัวมันนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่า เบอร์เนี่ยมันใกล้จะตายแล้วเนี่ยมันจะไปแอบมุมนะบางทีเรายิงอยู่แล้วมันก็ warp หายไปเลยนะฮะมัน มันจะ warp อยู่ใน map นี้แหละแต่คือมันจะไปแอบ พวกขอบมุมนะฮะเราก็ต้องหาเอานะฮะบางทีก็ หาไม่เจอนะเราก็ต้องหาให้ทั่วนะครับผมนะบางทีมันจะไปอยู่ตรงมุมเลยนะเพราะว่ามันจะลนนะมันจะลนไปแอบตรงมุมตรงมุมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวก็มาดูด้วยนะว่าเวลาที่เหลือเนี่ย นะจะเหลือประมาณกี่นาทีนะฮะถ้ามันดำงี้ก็มันตอดปุ๊บเรากด Flame Bomb หนีเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราตายนะฮะ เออไม่งั้นเดี๋ยวเราตายนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ดอกเหลืองเลยนะครับผมนะก็เอาพีชขึ้นมาแล้วก็ทำการซับ skill แล้วก็ full buff ของตัวเองนะกดออไม้ครับกดเอ่อ power booster ในการเปิดไข่ใหม่นะครับผมนะก็ได้มาเป็นร้อยนะ <laughs> ของเกลือนะครับ เอออ่ะเราก็ทำการยิงไปนะดอกละ สี่หมื่นห้าพัน นะก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ damage สีขาวเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะขึ้นมาพอสมควรอยู่นะครับผมนะก็ตีสักประมาณดอกละประมาณเท่าไหร่ damage สีเหลืองขึ้นเออสีเออสีเหลืองกับสีขาวขึ้นมาสี่หมื่นห้าพันจะมี damage สีขาวใช่ไหมที่กระเด็นออกมาสามครั้งนะก็อยู่ประมาณดอกละแสนได้มั้งนะครับถ้าเกิดเราจำถ้าเกิดเราจำไม่ผิดนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็ทำการยิงนะฮะเพราะว่ามันใกล้จะตายแล้วนะฮะ อ่ะนี่เห็นป่ะครับมันจะขึ้นฮะอิมิจินะขึ้นบนหัวมันนะถ้าเกิดเรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับแต่สำหรับคนที่ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับมันมันมันก็จะไม่มีโอกาสเห็นนะครับอ่านี่ครับเห็นป่ะอิมิจิขึ้นบนหัวก็สามารถ Arrow Storm ไปนะสี่ดอกละสี่หมื่นห้า ห้าหมื่นครับก็สามารถ จบ Beelzebub ใน Central Lab ได้ถ้าเราจบ Beelzebub ใน Central Lab ได้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอสตัวอื่นก็ ง่ายแล้วครับผมนะไม่ว่าจะเป็นมังกรเป็นวาเป็นอีฟิตก็สามารถจบได้อยู่แล้วนะครับสบายนะอันนี้คือ Beelzebub เนี่ยต้องบอกก่อนหนึ่งเลยนะต้องบอกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่ามันฮิวตลอดเวลานะครับ มันจะทำให้เราแบบจบได้ยากขึ้นนะทีนี้เราก็ไปลุ้น ไปลุ้นของกันนะว่าจะตกให้เราหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็คือเวลานะครับผมนะ เวลาเนี่ยทั้งหมดตอนประมาณเที่ยงห้าสิบหกนะครับก็ถือว่าเหลือ เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือขึ้นมาเยอะมากนะครึ่งครึ่งครึ่งชั่วโมงกว่าสามสิบห้านาทีสี่สิบนาทีถือว่าจบได้เร็วแล้วก็ save เวลาได้เยอะมาก damage ขึ้นมาประมาณ หนึ่งเท่าตัวกว่าๆนะอันนี้คือของสวมใส่นะครับผมนะแล้วก็เซตของ Ranger นะฮะ เออนะครับพวกคอสชาคอส Shadow เนี่ย ผมยังไม่เอาแบบ ของที่มันแบบว่ามันเพิ่ม เอ ที เค damage อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดใครมีก็ใส่ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้ก็โอเคนะครับประมาณนึงนะครับผมนะเป็น เซตเป็นอาชีพของ Shadow Chaser ในการลง Central Lab จบ Beelzebub นะครับ อ่ะทีนี้แหละนะครับเราก็ทำการสบายละ